ก่อนหน้านี้นะคะแต่แชร์คำว่าวันเกิดไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะแต่จะมาแชร์วิธีการถามวันเกิดชาวญี่ปุ่นแบบง่ายๆ เก๋ๆให้เพื่อนๆลองนำไปใช้กันจ้า จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิธีการถามคำถามแบบง่ายๆนะคะ ก็คือการถามวันเกิดชาวญี่ปุ่นนะคะ คือแน่นอนว่ามันก็จะเป็นบทสนทนาหนึ่งนะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่าเราใส่ใจเขานะ อยากรู้ว่าเขาเกิดเมื่อไหร่ยังไงนะคะ จริงๆก็คือเผือกนั่นเองนะคะ แต่ก็เป็นการเผือกที่ดีนะคะ อยากรู้อยากเห็นเรื่องส่วนตัวเขา แต่ก็ถือว่าเป็นความอยากรู้ที่สร้างสรรค์เนาะไม่ได้ถือว่าเป็นการทำลายใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการถามวันเกิดแบบสั้นๆ ง่ายๆ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลยจ้า ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไต่ด้วยนะคะそれでは始めましょうอันดับแรกนะคะ เรามาทบทวนคำว่าวันเกิดก่อนแล้วกันเนาะคำว่าวันเกิดภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าโอทันโจบิโอทันโจบินะคะมีเสียงโออยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ เป็นการยกย่องเนาะวันเกิดก็ยังจะต้องยกย่องอีกนะคะ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นนะคะคำศัพท์บางคำนะคะ วงเล็บนะคะ ว่าบางคำเท่านั้นนะคะ จะมีการเติมเสียงโอไว้ข้างหน้านะคะ เพื่อแสดงความสุภาพนะคะ สุภาพยังไงก็คือเหมือนกับว่าสมมติเราจะพูดถึงวันเกิดของคนอื่นนะคะ เราต้องยกย่องวันเกิดเขาด้วยนะคะแน่มีการยกย่องวันเกิดด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของภาษาญี่ปุ่นนะคะคำว่าวันเกิดเมื่อกี้ก็จะมีเสียงโอวางข้างหน้านะคะ แล้วก็ใช้คำว่าทันโจบินะคะที่แปลว่าวันเกิดนะคะ รวมกันความหมายมันก็เท่าเดิมนะคะ เพียงแต่ว่ามันมีความหมายที่ยกย่องขึ้นมานิดนึงนั่นเองนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ สรุปคำว่าวันเกิดนะคะ จะออกเสียงว่าโอทันโจบิโอทันโจบินะคะ คราวนี้การที่เราจะสร้างประโยคนะคะ เพื่อไปถามเขาว่าวันเกิดยูอ่ะเมื่อไหร่นะคะ ต้องการถามนายใหม่ สมมตินายญี่ปุ่นเพิ่งมาใหม่มาประจำการที่ประเทศไทยใหม่ๆเลย เราก็อยากรู้ว่าเขาเกิดเมื่อไหร่เนาะเผื่อจะมีเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะ หรือว่าเผื่อที่จะเช็คว่าเฮ้ยเขากับเราใครอายุมากกว่ากันอะไรแบบนั้นเนี่ยนะคะเราก็สามารถที่จะนำประโยคนี้ไปถามได้นะคะ วิธีการก็คือเอาคำว่าวันเกิดเมื่อสักครู่นี้วางข้างหน้าก่อนนะคะ เป็นโอทันโจบินะคะ แล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่าอิสึเดสกะอิสึเดสกะนะคะคำว่าอิสึเดสกะจะแปลว่าเมื่อไหร่นะคะโอทันโจบิอิสึเดสกะก็จะมีความหมายว่าวันเกิดของคุณน่ะเมื่อไหร่นะคะ คราวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่พอมีพื้นฐานบ้างนะคะแต่เสริมอีกนิดนึงนะคะ ถ้าจะทำให้ประโยคนี้สมบูรณ์นะคะ เราสามารถที่จะเติมคำคำหนึ่งนะคะ เป็นตัวประสานกลางนะคะ จริงๆเขาจะเรียกว่ามันเป็นคำช่วยคำหนึ่งนะคะ แต่ว่า มันยากในเชิงของไวยากรณ์นะคะ เรายังไม่ต้องเข้าใจอะไรแบบนั้นนะคะ แค่ให้เราเข้าใจว่าไอ้คำคำนี้มันเป็นตัวประสานตรงกลางนะคะ ก็คือคำว่าวะนะคะ ใครที่คลุกคลีกับชาวญี่ปุ่นจะเจอคำนี้อยู่แล้วนะคะ เวลาญี่ปุ่นพูดอะไรก็จะมีอะไรวะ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 นะคะ จนบางทีคนไทยที่ทำงานกับญี่ปุ่นนานๆ ก็มีการติดสำเนียงแบบนั้นนะอย่างเช่น เวลาที่เราพูดเราอาจจะบอกว่าพรุ่งนี้ว่าอะไรประมาณนี้คือแบบเหมือนกับเขาเรียกอะไรเราถูกญี่ปุ่นกลืนไปบางส่วนก็มีเหมือนกันนะคะ อ่ะกลับมาที่ประโยคเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราเติมคำว่าวะเข้าไปตรงกลางนะคะ ก็จะกลายเป็นโอทันโจบิวะนะคะอิสึเดสกะโอทันโจบิวะอิสึเดสกะแบบนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นประโยคที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้เรียนพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นมา ตัดเสียงวะทิ้งไปเลยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ เราพูดแค่ว่าโอทันโจบิอิสึเดสกะโอทันโจบิอิสึเดสกะแค่นี้ก็สื่อสารเข้าใจแล้ว แล้วก็ไม่ได้ผิดอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ สามารถนำไปใช้ได้จริงแน่นอนค่ะ สรุปนะคะ การถามวันเกิดของชาวญี่ปุ่นนะคะ เราก็สามารถพูดได้ 2 แบบนะคะ ก็คือแบบยาวๆ กับแบบสั้นลงมานิดนึงนะคะ แบบยาวนะคะ แบบเต็มรูปแบบเราก็จะพูดว่าโอทันโจบิวะอิสึเดสกะโอทันโจบิวะอิสึเดสกะนะคะ กับอีกแบบหนึ่งคือตัดวะตรงกลางทิ้งไปเลยนะคะ ก็จะกลายเป็นโอทันโจบิอิสึเดสกะโอทันโจบิอิสึเดสกะแบบนี้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะง่ายๆสั้นๆนะคะ แค่ 2 ประโยคเท่านั้นนะคะสำหรับรูปแบบคำถามนะคะในการที่จะถามวันเกิดชาวญี่ปุ่นนะคะ อย่าลืมนะคะ ภาษาคือการเลียนแบบนะคะ แล้วก็ถ้าจะเลียนแบบสไตล์มนุษย์เงินเดือนแบบง่ายๆ แบบที่ต่ายสอนนะคะ ให้เน้น keyword 3คำนะคะ ก็คือ 1 ฟังคลิปของต่าย 2 พูดตามนะคะ แล้วก็ 3นำไปใช้นะคะ ฟังพูดตามแล้วก็นำไปใช้นะคะ ฟังพูดตามแล้วก็นำไปใช้นะคะ แค่ 3 อย่างเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำได้นะคะ รับรองค่ะว่าอีกไม่นานเพื่อนๆก็จะสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นแบบง่ายๆได้แล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย มาตาเน่。